สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบ 2 ตัวของสมุดบันทึกนะครับ สูตรนี้งวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ คำนวณได้ 9 กับ 2 ก็จะมีเลข 2 นะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบ หวยออก 227 งวดใหม่สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 4 ทุกท่าน 7 กับ 4 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนสูตร 2 เลขเด่น 2 ตัวเหมือนกันนะครับ งวดก่อนสูตรนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 2 ครับ มีเลข 2 เข้า งวดใหม่คำนวณได้ 5 กับ 8 ทุกท่าน 5 กับ 8 แนวทางสูตรคำนวณของแอดสมุดบันทึก วันที่ก็อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ 2/5/2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางครบบนของอาจารย์วันชัย งวดก่อนก็คือใบฝั่งทางซ้าย ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วย แนวทางงวดก่อนของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่าน มี 2 กับมี 7 นะครับ หวยออก 227 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือ 2/5/2568 อาจารย์วันชัยคำนวณได้ 3 4 5 6 7 9 0 ทุกท่าน 3 4 5 6 7 9 0 แนวทางมาครบบน ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์เกษม ใบนี้เป็นสูตร 2 นะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นสูตรใหม่ หลักร้อยสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 0 1 2 3 4 6 7 ทุกท่าน 0 1 2 3 4 6 7 นะครับ หลักร้อยสูตร 2 ของอาจารย์เกษม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นสอนบนสูตร 2 ของแอดมาลีนะครับ ได้ตัวเด่น 2 ตัวก็คือ 4 กับ 7 นะครับ 4 กับ 7 ต่อมาใบนี้จะเป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยาครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีทุกท่าน งวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 68 เจ๊ไลไลพัทยาคำนวณได้เลข 2 นะครับ ได้เลข 2 ก็มาลุ้นกันทุกท่าน 2 จะมาไหม มาแล้วจะไปเที่ยวด้านบน หรือว่าจะลงไปด้านล่าง ก็มาเก็งรอลุ้นกันดูนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 5 ตัวนะครับ ของแอดมินตีทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 1 2 4 5 นะครับ 0 1 2 4 5 ต่อมาก็เป็นข้อมูลด้านล่างนะครับ 10 หน่วยล่างของอาจารย์คำนวณได้ 0 1 5 6 9 นะครับ 0 1 5 6 9 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางสูตรหลักหน่วย 3 สูตรของแอดดั่งเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับ จะเห็นว่าสูตรคำนวณของอาจารย์ มีเลข 2 ไปหลัก 10 นะครับทุกท่าน ผมว่าถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยนะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับ ได้ตัวชนเด่น 5 ตัวก็จะมี 90312 ครับ 90312 วันที่ก็อยู่ด้านล่างสุด 2/5 2568 มาต่อกันที่แนวทางคู่โต๊ดบนนะครับ หรือว่าคู่สลับบนของแอดมุก ใครรอ ใครตาม ใครถามหาอาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาก็คือใบด้านบนตรงกลาง ตัวชนเด่นของอาจารย์มีเลข 2 มานะครับ เข้าหลักร้อยกับหลักสิบ ส่วนข้อมูลคู่สลับของอาจารย์เข้า 2 คู่ทุกท่าน มี 22 กับมี 72 หวยออก 227 ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน ย้อนดูสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปเลยนะครับ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านวันที่อยู่ด้านบนสุด 2/5 2568 งวดนี้ได้ตัวชนเด่น 3 ตัวก็คือ 801 นะครับ 801 แล้วก็คู่สลับของอาจารย์ก็อยู่ด้านล่าง ใครชอบก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ทุกท่าน ทั้งหมดก็เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ มาต่อกันที่สูตรคำนวณหลักหน่วยล่างของไอเส้นมี งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับ มีเลข 5 หวยออก 85 กลับมาเดินต่อทุกท่านหลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปนะครับ งวดที่ออก 36 ย้อนไปอีกงวดหนึ่งนะครับ งวดที่ออก 32 งวดนั้นสูตรคำนวณของไอเส้นมีก็เข้านะครับ มี 2 เข้าหลักหน่วย 3 งวดหลังสุดก็หลุดไป 1 เข้า 2 งวดทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย 2 พฤษภา 68 ไอเส้นมีคำนวณได้ 6 7 8 9 0 นะครับ 6 7 8 9 0 ก่อนหน้านั้นผมลงสูตรคำนวณหลัก 10 ไปแล้วนะครับ ก็ประกบคู่ให้เลยทุกท่านลองจับมัดรวมกันดูนะครับ หลัก 10 ได้ 1 3 4 หลักหน่วยได้ 6 7 8 9 0 ถ้ามัดก็จะได้ 1 6 1 7 1 8 1 9 1 0 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0 4 6 4 7 4 8 4 9 แล้วก็ 40 นะครับ งวดที่ผ่านมาก็ใบฝั่งทางซ้ายเลยทุกท่าน 2 ใบฝั่งซ้าย มัดแล้วได้ 85 ตรงๆ มาต่อกันที่แนวทาง 10 หน่วยล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว สูตรนี้ของแอดกรมเกตนุช สถิติย้อนหลังทุกท่านตั้งแต่วันที่ 16 เดือน 11 เลยนะครับ ใบนี้ครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่หลุดนะครับ สูตรนี้ของแอดกรม แล้วก็มา 1 เมษาก็ไม่หลุดนะครับ งวดที่ออก 36 มีเลข 3 เข้าหลัก 10 ล่าสุดนะครับ 16 เมษาหวยออก 85 เข้า 2 ตัวเลยทุกท่าน แนวทางของอาจารย์มี 5 กับ 8 สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวามือนะครับ 2/5 2568 แอดกรมคำนวณได้ 0136 นะครับ 0136 แนวทาง 10 หน่วยล่างเลขเด่นแบบ 4 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางขนมไทยของแอดทะเลใจนะครับ สูตรคำนวณเลขเด่นของแอดทะเลใจได้2กับ1ข้อมูลชุด2ตัวอยู่ด้านบนนะครับมี 2 1 2 4 2 8 1 5 1 7 1 8 3ตัวอยู่ด้านล่างได้2 2 1 2 2 4 8 2 4แล้วก็2 2 8ทุกท่าน ต่อมาจะเป็นข้อมูลชุดตัดนะครับ2ตัวด้านบนของแอดมิด งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับตรงๆมี27งวดก่อนหน้านั้นก็มี78นะครับเข้าตัวกลับงวดที่ออก687งวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาสุดเลยนะครับ2พฤษภา68แนวทางของอาจารย์ที่ ให้มาชุดนี้ ก็จะมี24 25 27 74 75 77 84 85แล้วก็87ทุกท่าน เป็นเพียงแนวทางสูตรคำนวณพิจารณาก่อนนำไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดชายนิรนามนะครับ ข้อมูลชุด2ตัวของอาจารย์งวดก่อนใบฝั่งทางซ้ายให้มาจริงเข้าจริงนะครับมี5885งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็จะมี4664 4774 4994แล้วก็จะมี4466แล้วก็99ทุกท่าน ชอบก็ค่อยนำไปใช้นะครับ ไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านได้ แนวทางของแอดชายนิรนาม มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวนะครับ ให้มาเป็นแนวทาง4ชุดทุกท่านมี236 239 369แล้วก็629ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้ามีอาจารย์ใจดีทำข้อมูลชุด3ตัวมาให้เพิ่มเติมทุกท่าน หลักๆก็จะมีอยู่3กลุ่มด้วยกันนะครับ ใบนี้แนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องนะครับหรือว่าแอดพนัชกร3ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง8ชุดแล้วก็ข้อมูลด้านล่างมี5060 5161แล้วก็56ครับ สำหรับแนวทางงวดก่อนของอาจารย์รูปแบบนี้หลุดไปถูกท่าน มาต่อกันที่ชุด3ตัวของแอดยืนบุญเลิศ แอดยืนให้แนวทางหลักร้อย มา3ตัวนะครับถ้าหลักร้อย ที่มาก็จะเป็นเลข1เลข3เลข4นะครับ ได้เลข1เลข3แล้วก็เลข4ทุกท่าน ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรี 2 พฤษภา 68 ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ